กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ตามได้แต่ไม่ตามไม่ต้องตามทุกวันก็ได้นะจ๊ะ มาสรุปกันเลยจ้า สรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ สูตร ฮานอย สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษห้าแปดนะคะ ห้าแปด แปดห้า แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ เสียดายมากเลยพี่น้องจ๋า ส่วนห้าเก้าก็หลุดไปนะคะ นอยปกติหกหนึ่งนะคะ ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่งหกนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง ห้าสองก็หลุดไปนะคะ นอย วี ไอ พี สองเก้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หกหนึ่งหนึ่งหก แอดมินก็ไม่เอาอีกแล้ว เห็นไหมพี่น้อง ไม่งั้นก็ยังมายังดีที่มาตัวกลับนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี ล่างนะคะ แปดสองนะเข้ามานะคะ มาตัวกันนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ามาตรงๆนะคะ เกือบหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า มานอยสุดท้ายด้วยนะคะ ก็สรุปเข้ามานะคะ หนึ่งคู่นอยสุดท้ายล่างนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า เดี๋ยว ขอลบ กระดานแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่ สิบ สิบเอา สิบเก้าเดือนหกปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร มัด รวม สามนอยนะคะ ซึ่ง แอดมินก็ให้เด่นไปที่ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า เด่นไปที่ สี่กับศูนย์นะคะ เด่นไปที่ สี่กับศูนย์นะคะเด่น วิ่ง เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ ก็จะมี แปด เจ็ด หก หนึ่งนะคะ สำหรับสายวิ่ง เรามาเจาะสี่กันนะคะก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก แล้วก็สี่ เก้านะคะ ส่วนเด่นศูนย์นะคะก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ เก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าตัวที่แอดมินชอบก็จะมีสี่ ห้า สี่ สาม ส่วนเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้านะคะ โอ้ย แล้วก็จะเป็นสี่ เก้านะคะตัวที่ชอบนะคะนอกนั้นจะเป็นตัว กันนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่นสี่ก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ตัวที่ชอบก็จะมีสี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้านะคะ ส่วนเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าตัวที่ชอบก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง เออ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้านะคะแอดมินก็พูดผิดพูดถูกนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ใครจะชอบตามแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะตัวที่ชอบก็จะมีติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตัวที่ไม่ติ๊กก็จะเป็นตัวกันนะคะใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะกดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า